ค่ะต้อนรับผู้ชมนะคะเข้าสู่ Whats Up Spring ในช่วงที่สองนะคะชีวิตคนเรานะคะจริงๆเราเนี่ยก็มีหลากหลายรูปแบบนะคะแต่ละคนเนี่ยก็มีทางเดินชีวิตที่แตกต่างกันนะคะบางคนเนี่ยมีฐานะดีบางคนมีฐานะยากจนหน่อยอาจจะต้องอดมื้อกินมื้อนะคะแล้วแขกรับเชิญของเราในวันนี้เนี่ยเรียกได้ว่าผ่านจุดที่เรียกได้ว่าต่ำสุดของชีวิตมาแล้วนะคะทำงานต่อสู้ดิ้นรนทุกแบบเลยจนปัจจุบันนะคะเขาสามารถกลายเป็นผู้ผลิตและจำหน่ายไข่นกกระทารายใหญ่ที่สุดในภูมิภาคอาเซียนแน่นอนว่าชีวิตเขาเนี่ยหรือว่าทางเดินเนี่ยไม่โรยด้วยกลีบกุหลาบแน่นอนเดี๋ยววันนี้เรามาพูดคุยกับเขากันค่ะขอต้อนรับคุณอเนกสีเขียวสดค่ะสวัสดีค่ะพี่อเนก
สวัสดีค่
ครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ะ
นะคะก่อนอื่นเนี่ยต้องเริ่มต้นด้วยเรื่องที่คุณผู้ชมหลายๆคนอยากทราบกันเลยดีกว่าว่าประวัติของพี่อเนกเนี่ย เป็นยังไงทราบมาว่าเรียนจบแค่ป เจ็ด ค่ะ
มหนึ่งใช่ไหมคะปเจ็ดมหนึ่ง
ปเจ็ด ประมาณมหนึ่ง
ต้องต้องผมผมขอบอย่างนี้ครับ
ค่ะ
ผมต้องขอบคุณความยากจน
อืม
คือถ้าผมไม่ยากจนเนี่ย ผมจะไม่มีความอดทนไม่มีความมานะหรือความเพียรอย่างอย่างนี้
ค่ะ
นะครับเพราะว่าถ้าเรามีอะไรทุกอย่างเนี่ยคงไม่คงไม่ได้ดิ้นรน
จริง
เพราะฉะนั้นพอเรา พอเราเองยากจนเนี่ยมันก็มันจะมีสิ่งทดแทนนะครับ ผมเองพอเอ่อชีวิตเด็กๆเนี่ย ผมว่าผมโชคดีอย่างที่ผมบอกผมยากจนพ่อแม่แยกทางกันตั้งแต่ผมอายุหกขวบด้วยซ้ำไป นะครับผมก็มาอยู่วัด
ค่ะ
พอมาอยู่วัดเนี่ยพออายุ เจ็ดหกเจ็ดขวบก็เข้าโรงเรียนละ
อืม
พอเข้าโรงเรียนเนี่ย ช่วงหนึ่งพ่อแม่ก็เข้าไปเอ่อไปดีกันไปอยู่ด้วยกัน
ค่ะ
ผมเองกลับไปอยู่กับพ่อแม่ผลที่สุดแล้วก็เรียนหนังสือจบป เจ็ด
อือฮึ
นะครับ พอจบป เจ็ดเนี่ยมุ่งหวังเลยกันว่าอยากจะได้ไปเรียนหนังสือ ปีนั้นพอดีแม่กับพ่อเนี่ยเลี้ยงเลี้ยงหมูเลี้ยงแล้วขาดทุน
ค่ะ
พอขาดทุนก็เป็นหนี้แหละ เป็นหนี้เนี่ยเลยเลยไม่มีโอกาสได้เรียน
อืม
ค่ะ
ช่วงนั้นเนี่ยเป็นหนี้ถึงขนาด ขายหมูไปแล้วเนี่ย
อือฮึ
ที่บ้านไม่เหลืออะไรเลย
อืม
ข้าวก็ไม่มีแม่ก็เอาปลายข้าวมา
ค่ะ
เอามาต้มให้กิน
คือลำบากมาก
ลำบากมาก
ผมว่า ผมก็ไม่รู้นะแต่จริงๆผมว่าคนอื่นน่าจะลำบากกว่าเราก็มีอย่างน้อยเนี่ยเรายังมีนะเรายังมีกิน
อืม
ก็เสร็จแล้วไม่ได้เรียนหนังสือพอจบจบป เจ็ด ไปก็เข้าทำงานกรุงเทพแล้ว
ๆค่ะ
นะครับอายุสิบสาม
อืม
จบปเจ็ดนะ
โอ้
ค่ะ
ครับอายุสิบสาม
แล้วงานแรก
ทำงานเลยปะคะ
อืม
เป็นเด็กแห่งงานนะเป็นเด็กแห่งงานที่แถวลาดพร้าวเนี่ย
เด็กฝึกเด็กฝึกงาน
เป็นเด็กฝึกงานทำอู่เคาะพ่นสีรถยนต์
ได้ได้รายได้ไหมคะอย่างนี้ได้รายได้ไหมคะหรือ่ได้เงินเดือน
เอ อได้เดือนละร้อยบาท
โอ้โห
อืมค่ะ
นะครับได้เดือนละร้อยบาท ในขณะที่เรามาฝึกงานเนี่ย มันมัน ถูกแรงผลักดันแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
ทำให้เราเองเนี่ยอยากเป็นเถ้าแก่
อืม
โดยด้วยวันหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
ทางเถ้าแก่เนี่ยเรียกให้ผมไป ไปเอาเครื่องมือมาให้
ค่ะ
ผมเองก็ พอเขาบอกพอเถ้าแก่เรียกปุ๊บเนี่ยใจไม่ดีแล้ว
อืม
เราคนต่างจังหวัดใช่ไหมเราก็ไม่รู้เขาจะเรียกไปใช้อะไร ก็ เดินให้ผมไปหาไขควงว่าไปหยิบไขควงมาที
อืมค่ะ
ผม
อันนั้นเป็นงานอะไรคะอันนั้นเป็น
เอ่อ
เคาะเคาะพ่นสีรถยนต์
เคาะพ่นสีนี่แหละฮะงานเคาะ
ค่ะ
ให้ผมไปหยิบไขควงผมเองก็เดินแล้วเดินเดินด่าไปแล้วไปหาไปดู ที่โต๊ะเครื่องมือกลับมามือเปล่า พอกลับมาปุ๊บเถ้าแก่ถามว่า
อืม
ไขควงล่ะ
อืม
ผมก็บอกไม่มีครับ เขาชี้ทันทีแล้วไม่เห็นเลยไงไอ้โง่ไอ้ควายป่า
อืม อื
ตอนแรกด่าไอ้ควาย
ม โอ้เขาพูดกับเราแรงขนาดนั้นเลยเด็กสิบสามเองเนาะ
คือคืออย่างนี้ เขาอาจจะไม่ได้
ไม่ได้คิดอะไร
เออ เขาไม่ได้คน เขาพูดแบบคนเคยปากนะฮะเขาคงไม่ได้เกลียดชังเรา
อืม ค่ะค่ะ
เขาบอกไอ้ควายไอ้ควายป่าไม่เห็นแล้วไงนะก็ชี้ไปที่ไขควง
อืม
อืม
ตอนนั้นเนี่ย
ตอนนั้นแวบแรกเราคิดยังไง
น้ำตาร่วงเลยคิดทันทีเลยว่าวันหนึ่งเนี่ยผมต้องเป็นเถ้าแก่ให้ได้ ผมจะไม่ยอมให้ใครมาด่าผมอย่างนี้อีกแล้ว
อืม อันนี้นี่คือแรงผลักดันอีกหนึ่งอย่างเลยเนาะ
ผมผม ผมว่านี่คือ เป็นครูคนแรกเนี่ย
ค่ะคือเถ้าแก่คนนี้
ที่สอนให้ผม สอนให้ผมเป็นอยากเป็นเถ้าแก่
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ก็ ไอ้ไขควงเนี่ยผมอยากจะบอกไอ้ไขควงของเขาที่ผมไปหยิบไม่ถูกเนี่ยบ้านผมเรียกสกุไล
ค่ะ
อืม
มันก็
สกูรัก
มันก็เลยคนละอย่างใช่ใช่ใช่
ก็คือเรียกไม่เหมือนกันก็เลยก็เลยไม่เข้าใจค่ะ
ครับผมทำงานอู่อยู่เนี่ยประมาณตั้งแต่อายุสิบสามเนี่ยยันอายุ สิบเจ็ด
ค่ะ
สี่ปีเพราะสี่ปีเนี่ยผมก็ย้ายบ่อยนะครับย้ายเพื่อให้ได้เงินเดือนขึ้น
อืม
แล้วก็ออกไปเหมางาน เคาะพ่นสีนี่แหละฮะ ไปเหมางานกลางคืนพอกลางวันก็มาทำงานมีเงินเดือนเหมือนเดิม
อืม ค่ะ
พอถึงอายุสิบเจ็ด ผมเริ่มซื้อรถสองแถวได้แล้ว
อืม
จากเงินเหมาที่ที่เรา
ค่ะ
เราไปทำงานซื้อรถสองแถววิ่งปากเกร็ดนนท์เตาปูนเนี่ย
อืมก็คือเราอยากจะเป็นเจ้าของธุรกิจเองละ
ตอนนั้นตอนนั้นเราเราเราคิดแล้วล่ะฮะแต่ผมก็ไม่ได้มีเงินมากมายนะผมผมโชคดีผู้ใหญ่เขาเมตตาเห็นว่าเรา
ค่ะ
ขยันต่างๆเนี่ยเขาก็ขายให้ในราคาไม่แพงแล้วก็ให้ผ่อนส่งเอา
อืม อืม
เดือนละ สามพัน บาท
ทำไมทำไมไปทำงานไปสองแถวอะคะทำไมถึงคิดว่าอันนี้คืองานของเราเราน่าจะทำดีและถนัด
อืม สองแถวเนาะ
คือผมผมก็ยังทำอาชีพเคาะพ่นสีเหมือนเดิม
ค่ะ
ค่ะ
ผมก็ให้เพื่อนเป็นคนขับเนี่ยผมไม่ต้องไปขับเอง
ค่ะ
นะครับก็ให้เพื่อนเป็นคนวิ่งรถสองแถวก็เป็นรายได้อีกทางหนึ่ง
อืม
ค่ะ
อีกส่วนหนึ่งผมก็ยังทำอู่อยู่ผมไม่ได้เลิกนะฮะ
ค่ะ อืม
จนกระทั่งอายุยี่สิบเนี่ย ก็กลับไปบวช
ค่ะ
ตอนนั้นเริ่มเริ่มมีเงินละ
ค่ะ
ค่ะ
เริ่มมีเงินบ้างแล้ว พอบวชเสร็จมีโอกาสไปเมืองนอก
ไปประเทศซาอุ
<laughs> ไปขายแรงงานก็คือซาอุนะความรู้เราไม่ได้มีมากมายแต่ว่า
ค่ะ ค่ะ
พอไปที่ซาอุเนี่ยมันทำให้เราเองเนี่ย ได้อะไรเยอะมากมากกว่าเงิน
ค่ะ
ก็คือประสบการณ์
ยังไงอะคะสิ่งที่ได้กลับมา
ประสบการณ์คืออย่างเงี้ยมันได้วิธีคิด
อืม
นะครับวิธีการอยู่ร่วมกับผู้อื่น
ค่ะ
วิธีทำอะไรต่างๆเนี่ยเพราะผมไปอยู่กับคนอังกฤษคนฮอลแลนด์เยอรมันอเมริกันญี่ปุ่นเกาหลี
อืม ได้ภาษา
ส่วนหนึ่งได้ได้ภาษามาด้วย คือ เอ่อภาษาอังกฤษนะฮะ
ค่ะ
มันอาจจะไม่ถูก verb to be นะฮะแต่คุยได้นะเข้าใจครับพูดให้เขาเข้าใจได้ ก็อยู่ที่นั่นเนี่ยหกปี
อืม
โอ้อดทนได้อดทนนะ
หกปีก็นานเหมือนกันเนอะพี่แองจี้
เพราะว่าใครที่ใครที่อยู่ที่ซาอุเนี่ยต้องมีความอดทนจริงๆเลยนะคะเพราะว่ามันเป็นเมืองที่ไม่น่าอยู่เลยมันมันโหดร้ายมากอะมันร้อนด้วยแล้วก็
อืม อืม
อยู่ใช่ฮะอยู่อยู่ที่นั่นเนี่ยสิ่งหนึ่งเนี่ยที่ที่เราเห็นเลยว่าที่เราได้ประโยชน์มาเนี่ย
ค่ะ
เช่นวันนี้ คนไทยกำลังกำลังทำงานผมไปอยู่ที่นู่นเนี่ยเขาให้ วันหนึ่งเนี่ยเขายังให้เราเป็นโฟร์แมนผมก็บอกว่า ผมไม่ไม่ผมไม่อยากเป็นโฟร์แมนหรอกเพราะถ้าผมเป็นโฟร์แมนเนี่ยได้ไป สองพัน บาทเพิ่ม แต่ผมจะเสียเพื่อนละ
อืม
คือทำงานด้วยกันคนหนึ่งเนี่ยไปเป็นหัวหน้าเจ้านายอยากได้งานเยอะ
ค่ะ
ลูกน้องอยากทำงานน้อยแต่ได้เงินเยอะๆมันสวนทางแล้วเราอยู่ตรงกลางก็งั้นผมเป็นผู้ช่วยเฉยๆสิ่งที่เราเห็นเนี่ยก็คือ
อืม
เช่นวันนี้
ค่ะ
เขาไปยืนดูเลยฝรั่งไปยืนดูคนทำงานปึ๊บปึ๊บหนึ่งชั่วโมงพอหนึ่งชั่วโมงปุ๊บเนี่ยเขารู้เลยว่าคนนี้ทำงานหนึ่งชั่วโมงเนี่ยได้สิบเมตร
อืม อืม
วันนี้แปดชั่วโมงต้องได้แปดสิบเมตรใช่ไหมฮะเขา
ใช่
ค่ะ
ไม่ต้องคุมแล้ว
อืม
เขาบอกเนกไปบอกกที ว่าทำตั้งแต่ตรงนี้ถึงตรงนี้เสร็จแล้วเลิกเลย
อืม
ระหว่างตรงนี้ถึงตรงนี้เนี่ย มันประมาณไม่ใช่แปดสิบเมตรละ
ค่ะ
มันประมาณร้อยยี่สิบเมตร
เกินละอืม
ร้อยยี่สิบเมตรพอบอกให้เสร็จปุ๊บเนี่ยเสร็จแล้วเลิกเนี่ยโอ้เร็วเลย เขาเลยรู้ว่าความจริงแล้วเนี่ยคนไทยไม่ได้ทำได้เท่านี้
อืม คนไทยมีความสามารถ
มากกว่านั้นแต่เขาไม่ต้องคุมไง
อืม
เห็นไหมฮะเขาไม่ต้องคุมเลย
ไว้ใจไว้ใจด้วยใช่
ใช่
เขาไม่ต้องคุมเลยคือหมายความว่าเขารู้เลยครับว่าหนึ่งชั่วโมงเนี่ยทำได้สิบเมตร ใช่ไหมฮะแปดชั่วโมงเนี่ยได้แปดสิบเมตรถ้าสิบคนต้องแปดร้อยเมตร
อืม
ทำงานกี่วันจะเสร็จ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้เนี่ยเวลาเรามาทำงานเนี่ยเรามา apply แล้ว
อืมเป็นวิธีคิดวิธีการทำงาน
กับ ใช่ใช่ซึ่ง ผมผมมองว่าถ้าผมอยู่แต่อยู่ในบ้านเราเนี่ยก็คงทำอะไรไม่ได้
<laughs>
นะคิดอะไรไม่เป็น อยู่หกปีหกปีเนี่ย ผมกลับบ้านแต่ก่อนกลับเนี่ย
ก็มีเงินเก็บ
มีครับมีเงินเก็บให้พ่อแม่นะ
ค่ะ
ผมเองผมไม่เคยมีเงินเหลือผมให้พ่อแม่หมด
อืม
ก็ กลับมาเนี่ย ก่อนกลับก็ให้ใบผ่านงาน
ค่ะ
ผมก็ไม่รับเลยไม่ขอรับใบผ่านงาน
สาเหตุ
คือผมมีความรู้สึกว่าผมเป็นลูกจ้างมานานพอแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
ผมไม่สมควรเป็นลูกจ้าง
ต้องเป็นเท่าแก่
อยากเท่าแก่
คือคืออยาก
อยากเป็น
แล้ว
เป็นเถ้าแก่แล้วฮะ
เท่าแก่
เออ
พอกลับมาเนี่ยพอกลับมาที่บ้านนะ
ค่ะ ค่ะ
พอกลับมาที่บ้านก็แต่งงาน
อืม
พอแต่งงานปุ๊บก็ทำค้ามะพร้าว
ค่ะ ค่ะมะพร้าวก่อน
ค้ามะพร้าวก็ค้าได้ดี
ค่ะ
แต่ทำมากไปจนกระทั่ง ปรากฏมาว่า เเขาแจ้งความ
ทำไมอะคะ
ว่า
อ้าว
เราทำงานไม่ได้หยุดได้หย่อนเขาเสียงดัง เคาะมะพร้าวส่งเขา
อ๋อ อ่าฮะ
ก็กลับไปบ้านกลับบ้านพ่อแม่ในเลี้ยงนก ในขณะที่พ่อแม่เลี้ยงนกเนี่ย
ค่ะ
แม่ไม่ได้เริ่มต้นอยากจะเลี้ยงหรอกมีแม่ค้าบอกมาว่าเลี้ยงสิฉันจะซื้อ
อืม
ค่ะ
แม่ก็เลี้ยง
มีลูกค้ามา
มีคนที่จะซื้อ
ก็เลยทำตาม
ก็เลยทำ
ออเดอร์ค่ะ
ปรากฏว่าเขาซื้อจริงๆเลยนะตอนที่เขาขายได้ตอนที่เขาขายไม่ได้เนี่ยไม่ซื้อ
ค่ะ
ค่ะ
ก็เลย ต้องเอาไข่มาขายกรุงเทพจริงๆผมผมเรียนงี้ครับแต่วันนั้นน่ะมันเจ็บปวดนะเราลงทุนไปเยอะแล้วไม่มีคน
อืมค่ะ ในภาพ
ไม่มีเอ่อไม่มีคนซื้อเราเนี่ย
ค่ะ
ก็แต่ถึงณวันนี้เราเริ่มคิดแล้วว่าถ้าเขายังซื้อเราเนี่ย ไม่มีอเนกฟาร์มวันนี้
อื
อืม
เราก็ยังต้องส่งเขาอยู่เหมือนเดิม
ม
อืม
ค่ะ
เห็นไหมครับว่าปัญหาเนี่ยมันทำให้เราเกิดปัญญาแล้ว
ค่ะ ใช่
นะฮะก็เอา
วิกฤตนี้เป็นโอกาสนะในทุกๆครั้ง
เอาไข่เข้าไปส่งกรุงเทพนะครับไปติดต่อขายส่งไข่ซึ่งทำให้เราขายมากก็เห็นลู่ทางเลยครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ก็มีความคิดว่าถ้าอย่างนี้เราต้องขยาย เอาไปขายขนาด มีไข่อยู่หนึ่งหมื่นเนี่ย
อืม
ขายหมดเลย
ค่ะ
แต่เราไม่ขายรายเดียวแล้ว
วันแรกวันแรกอะคะขายหมดเลย
วันแรก
อืม
แต่ไม่ขายรายเดียวแล้วนะฮะ
ค่ะ
กระจายความเสี่ยงแล้ว
เราก็กระจายขายหลายๆเจ้า
ขายหลายๆเจ้าเวลาเขาเลิกเขาไม่ซื้อเราเขามีเอง
ค่ะ
เขาจะซื้อคนอื่นหรือเขาเสียชีวิตไปไม่เป็นไร
ก็ไม่เป็นไร ค่ะ
อืม
ขายจากหนึ่งหมื่นเนี่ย
ค่ะ
วันนั้นติดต่อได้หมื่นห้าเที่ยวหน้าต้องเอามาหมื่นห้าพันฟอง
หมื่นห้า
แล้วนกพอไหมคะไข่พอไหมคะไข่ไม่พอ
ไข่ไม่พอ ไข่ก็ไม่พอคือ ได้ไข่มาหมื่นฟองก็เลยต้องใช้วิธีว่าผมเอาไข่ไปส่งรายที่หนึ่ง
อืม
ไปส่งเขาลังหนึ่งสองร้อยห้าสิบบาท
ค่ะ
แม่ค้าขายขายให้คนทั่วไปเนี่ยสามร้อยห้าสิบ
อืม
ผมขอซื้อกลับเลย
ก็ขอซื้อขาดทุนมาเลย
ก็ขาดทุนส่งสองร้อยห้าสิบ
ซื้อมาตอนสามสิบสามสามร้อยไอ้สาม
เอ่อสามร้อยห้าสิบ
สามร้อยห้าสิบบาท
ขาดทุนร้อยหนึ่งไม่เป็นไร
ครับขาดทุนหนึ่งร้อยเพื่อเพื่อจะเอาไข่เนี่ยไปส่งให้รายอื่นที่เราไม่พอส่ง
โอ้
สาเหตุเพราะเหตุผลที่ทำอย่างนี้เพราะ
เรา เราเองเนี่ยเราไข่ไม่พอให้ลูกค้าแล้ว
ค่ะ
เราค้าขายเนี่ยถ้าเราไปติดต่อเขาแล้วเนี่ยเราเชื่อถือไม่ได้เนี่ยต่อไปไม่ต้องไปหากันแล้ว
ใช่เขาไม่เอาละ
อืมจริง
เขาไม่เอาแล้ว
ใช่อืม
ก็เลย ส่งรายนี้สองร้อยห้าสิบ เสร็จแล้วซื้อกลับมาสามร้อยห้าสิบเอาไปส่งสองร้อยห้าสิบซื้อกลับมาเอาไปส่งรายอื่นต่อๆไป
ค่ะ ก็คือเรายอมขาดทุนในนะจุดตรงนั้นขาดทุนเพื่อที่จะกำไรหรือ
ใช่ ในวันหน้า
ในวันอนาคต
เพื่อที่จะอนาคตเรายาวต่อ
ใช่ใช่
ใช่
ไป
มันเหมือนเราเป็นเด็กวันนี้เพื่อเป็นใหญ่เป็นผู้ใหญ่ในวันหน้าประมาณนั้น
วันนี้ได้ข้อคิดเยอะเลยเนาะ อืม
การที่เราไปอยู่ต่างประเทศเนี่ยมันทำให้เราเป็นคนที่ค้าขายเก่งไหมหรือว่าเป็นทุกวันนี้หรือว่าเป็นเป็น marketing หรือว่าเป็นคนขายเก่งเป็นเพราะว่าประสบการณ์ชีวิตไหมคะ
คืออย่างนี้ครับผมพ่อแม่ผมเนี่ยเอ่อเป็นคนค้าขาย
ค่ะ
ค่ะ
แม่แม่ผมเชื้อสายเป็นคนจีน
ค่ะ
อ๋อ
ก็นั่นคือความโชคดีแล้วก็ ตอนที่อายุเก้าขวบเนี่ยเมื่อก่อนโรงเรียนหยุดวันโกนวันพระเนี่ยผมก็จะไปรับจ้างขายของ
ค่ะ
นะครับมันก็ทำให้เราเองเนี่ยคิดเป็นแล้วที่บ้านก็ค้าขายด้วย ผมว่าส่วนหนึ่งเนี่ยจากสภาพแวดล้อม
อืม
ค่ะ
นะครับที่เรา เอ่อ
เราเกิดแล้วซึมซับ
ใช่ใช่ซึมซับแล้วก็
ใช่ไหมคะ
อืม
เราจะต้องไปขายของตามตลาดนัด
อืม
ตลอดแต่ไม่ได้ไปกับแม่นะฮะ
ค่ะ
คนอื่นก็จะมาจ้างไป ทีนี้พอเราเลี้ยงเลี้ยงมาเนี่ยเริ่มมากขึ้นมากขึ้น พอมากขึ้นขึ้นมาเนี่ยวันหนึ่ง ผมเองก็ไปที่ตลาด ไปส่งสินค้าก็ไปเห็นไข่ไอ้ไปเห็นเงาะที่อยู่ในกระป๋อง
อืม
ก็มีความคิดเอ๊ะเงาะยังอยู่ในกระป๋องได้
ค่ะ
ทำไมไข่จะอยู่ในกระป๋องไม่ได้ไง
อันนี้แหละคือที่ทำให้ฟาร์มอเนกเนี่ยเป็นเรียกว่าไงโดดเด่น
โดดเด่น
นะฮะ
กว่าฟาร์มอื่นแล้วก็ คุณภาพด้วยเนอะแล้วการเก็บไข่ในกระป๋องนี่มันมีอายุยืนยาวแค่ไหนอะคะคุณเอก
ก็ถ้าเป็น canning ทั้งหมดเนี่ยไม่ใช่แต่ไข่นกกระทาไม่ว่าจะเป็นเงาะเป็นลำไยเป็นไข่นกกระทาเนี่ย
อืม
จะเก็บได้สามปี
ค่ะ
สามปี
สามปีเหรอคะ
ครับ นะจะเก็บได้สามปี
อันนี้ส่งออกแบบสบายเลยเนาะอยู่ได้นาน
แต่ตอนนั้นผมผมเองเอาไข่ไปส่งที่บริษัทเขานะฮะเราไม่สามารถบรรจุเองหรอกก็เอาไข่ไปติดต่อเขาว่าให้ช่วยซื้อทีเถอะ
ค่ะ อืม
ผมให้เปล่าๆเลยเอาไปลองดู ก็ปรากฏมาว่าเจ้าของบริษัทสองเดือนให้หลังเจ้าของบริษัทสนใจ บอก
ค่ะ
ต้องการไข่ห้าล้านฟองต่อเดือนโอ
ห้าล้านฟอ้ง
ยสมัยนั้นดีใจ
เออ
ตื่นเต้นด้วย
นกนกนกไข่ไม่ทัน
เราก็บอกกับเขา
<laughs> ตอนนั้นมีนกกี่กี่ตัวคะเนี่ย
ใช
ตอนนั้นมี่ไข่แค่วันละหมื่นสองหมื่นฟองเองแต่เราก็บอกกับเขาว่า
โอ้โห
ขอเวลาให้เราหน่อย
ค่ะ
นะครับแล้วเราจะขายเพิ่มกันไปเป็นระยะระยะ
อืม
ก็จนกระทั่งเราทำได้
อืม
นะครับเดือนละห้าล้านฟอง
ค่ะ
มันก็
ห้าล้านฟอง
ขยายเครือข่ายแล้ว
ค่ะ
อืม
คือเราคือคือเรามีเครือข่ายที่ทำด้วยกันไม่ใช่เฉพาะบ้านเราเฉย
ไม่ได้ทำคืออย่างนี้ครับ วิธีทำของเราเนี่ยมันเป็นการกระจายอาชีพ คือเราไม่ได้ทำงานแบบ
ๆเข้าชุมชน
เราไม่ได้ทำงานแบบกินรวบนะ
อืม
เราทำงานแบบกินแบ่ง
ค่ะ
คือแบ่งอาชีพแบ่งรายได้แล้วก็กระจายความเสี่ยงออกไป
อืม
ค่ะ
กระจายความเสี่ยงก็คือเวลาจะน้ำท่วมไฟไหม้โรคร้ายมาเนี่ย
อืม
มันไม่หมด
ค่ะ
อืม
ถ้าเราเลี้ยงที่เดียวเนี่ยมันเกิดปัญหา
อืมค่ะใช่
นะฮะ ถ้าน้ำท่วมเกิดเป็นโรคเนี่ยเราจะหมดละ
ต่อตายทั้งฟาร์มเลย
และอะไร
ใช่
ค่ะ
คือทำให้เรามีลูกค้ากลับมาซื้อไข่ของเราคะเป็นเพราะอะไรคะ
ด้วยด้วยอย่างนี้ครับ ด้วยสิ่งที่เราทำเนี่ย เเราพยายามวิธีวิธีคิดของเราตอนวันนั้นเนี่ยเราใส่กระป๋องแล้วไปส่งเขาอีกส่วนหนึ่งผมก็เริ่มมาทำเป็น
อืม
ไข่บรรจุซอง
ค่ะ
ค่ะ
เป็นซองสูญญากาศ
อันนี้
แต่ความโดดเด่นของเราเนี่ยก็คือเราไม่ได้คิดแค่เป็นไข่ เรามาทำเรามีวิธีคิดว่าเราต้มไข่ยังไงเนี่ยต้องให้ไข่แดงเนี่ยได้ center คืออยู่ต้องอยู่ตรงกลาง
อืม อ๋อ
จะไม่มาชิดซ้ายชิดขวาใช่ไหมฮะ
มันต้องมีวิธีด้วย <laughs> ค่ะ
แล้วก็ มันไม่ต้องไม่มี black link
อืม
เราก็คิดทำเครื่องปอกเครื่องต้ม ปัจจุบันนี้เราทำเครื่องปอกไข่เนี่ย ชั่วโมงละหกหมื่นฟอง
โอ้โห
นี่นี่คือเราคิดเองอะค่ะ
เป็นเป็นเครื่องผมว่าเป็นเครื่องเดียวของโลกอ่ะ
เป็นเครื่องเครื่องจักรที่ ออกเป็นเราก็มีนวัตกรรมนี้ขึ้นมาเองเลยโรงงานเราเอง
คือ คือผมพื้นฐานเป็นช่างอยู่แล้วนะครับ
อืม
เพื่อนฝูงในแวดวงช่างเนี่ย
ค่ะ
ก็จะ มีกันหลายคน คนไหนเก่งผมไม่จำเป็นต้องทำเองนะ
ค่ะ
ผมให้ ผมจะทำเรื่องอะไรต่างๆผมจะมีเพื่อนเยอะ
เพื่อนคอยช่วย
ผมก็จะ เรื่องนี้ของคนนี้เรื่องนี้ให้คนนี้ทำ
ค่ะ
คนที่เก่งๆแต่ละอย่างเนี่ยเราก็จะให้เขาเป็นคนทำ
อืม
จากจากตอนตอนนู้นกับตอนนี้นะคะอยากจะพูดถึงธุรกิจ ไข่ เอ่อไข่เอ่อที่เราทำอยู่เนี่ยมันมันใหญ่โตยังไงบ้างคะ
ก็ต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าถึงณวันนี้เนี่ยเราคิดว่าเรายั่งยืนแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
ยี่ยี่สิบแปดปีเนี่ย ผมถือว่านี่มันบอกถึงความยั่งยืนแล้วนะครับ
ค่ะ
อาชีพอะไรก็แล้วแต่ถ้าทำแค่ปีสองปีสามปีแล้วดีเนี่ยนะครับ เอ่อยังไว้ไว้ใจไม่ได้ถ้าผ่านสิบปีไปแล้วถึงจะมั่นคงนะครับ
อืม ค่ะ อืมอ่า
อืม
งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาคุยกันต่อนะคะช่วงหน้าเนี่ยพี่เอนกอยู่กับเราแล้วเราจะมาพูดคุยถึงแนวคิดแล้วก็อนาคตต่อไปนะคะแล้วก็มาดูผลิตภัณฑ์ไข่นกกระทากันค่ะช่วงหน้าค่ะ
ค่ะ
อันนี้ดั้งเดิม
ชม ที่เห็นอยู่ด้านหน้านี้นะคะก็คือผลิตภัณฑ์ของอเนกฟาร์มนะคะตอนนี้ก็ยังคงอยู่กับพี่อเนกสีเขียวสดนะคะฟาร์มไข่นกกระทาที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียนคุณผู้ชมเห็นแล้วต้อง
ปัจจุบัน
รู้สึกทึ่งมากเหมือนปอกับพี่แองจี้เพราะว่าไข่นกกระทาคือนกกระทาตัวหนึ่งเนี่ยสามารถใช้ได้ทุกส่วนจริงๆมาดูกันดีกว่าว่ามีผลิตภัณฑ์อะไรบ้าง
อะไรบ้างใช่ค่ะ
เนี่ยให้พี่อเนกแนะนำ
ครับ
อ่ะ
อันนี้เนี่ยทุกคนก็เคยเห็นกันอยู่แล้วก็คือไข่นกกระทาแบบปอกเปลือก
ค่ะ
ฮะ
ต้มแล้วอันนี้แบบต้ม
ต้มแล้วทานได้เลยถ้าใครที่ชอบทานสลัดที่ซิสเลอร์
<laughs>
ก็นี่ไข่ของพี่อเนกไข่นกกระทาของฟาร์มพี่อเนก <laughs> ค่ะเอามา
คุณสมบัติของไข่ดีกว่าเรามาพูดถึงดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง
ค่ะ อืม
ใช่ไหมคะว่ามันมีโปรตีนสูง
ไข่นกกระทาเนี่ยเราได้ยินกันมาตลอดเลยว่ามีคอเลสเตอรอลสูงอันนี้จริงเท็จยังไงคะ
ผมผมต้องเรียนอย่างนี้ฮะ เอ่อเราจะ จริงหรือไม่จริงเนี่ย
ค่ะ
ต้องให้สถาบันเป็นผู้ตรวจสอบ
อืมค่ะ
เรามีเอ่อเราให้ดูกรมอนามัย
อ่า นี่คุณแองจี้ให้ดูเลยเนี่ย
กรมอนามัยเนี่ยเขามีข้อมูลเปรียบเทียบระหว่างไข่เป็ดไข่ไก่ไข่นก
ค่ะ อืม
นี่ค่ะข้างล่างนี้เลย
นะครับว่าอะไรมีไขมันมีแคลเซียมมีโปรตีนเท่าไหร่
ค่ะ
ผมเรียนอย่างนี้ครับผมส่งออกต่างประเทศเนี่ยอเมริกาแคนาดาออสเตรเลียเยอรมันเนี่ยหรือตะวันออกกลางเนี่ย
อืม
ประเทศพวกนี้เนี่ย นอกจากเขามีเงินแล้วเนี่ยเขายังฉลาดในการบริโภคนะ
อืม ค่ะ จริงค่ะเขาว่าจะต้องดู
นะครับเป็นตัวการันตีได้เลย
ดูทุกอย่างว่ามันมีคุณมีโทษอะไรที่มันเกินไปไหมอะไรแบบนี้
ดู ใช่ใช่ ประเทศพวกนี้เนี่ยซื้อเราเดือนหนึ่งหลายล้านฟอง
ใช่
ค่ะ
มันเป็นตัวการันตีได้อย่างหนึ่งแล้ว
ค่ะ
อืม
นะครับ
ค่ะ
การขายของใช่ไหมคะ
นะฮะ
อ่าก็สรุปว่าไข่นกกระทาเนี่ยคอเลสเตอรอลน้อยกว่าไข่เป็ด
อ่า และอันนี้ ใช่
น้อยกว่าด้วย
และอย่างนี้คอเลสเตอรอลสูงไหมคะอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้อันนี้ชอบมากอ่ะชอบทานมากเป็นเกี๊ยวเกี๊ยวไข่นกกระทานะคะคุณผู้ชมส่วนที่แปลกมากเมื่อกี้พี่แองจี้ชิมไปแล้วนะคะ
อันเนี้ย เกี๊ยว ต้องบอกด้วยใช่ไหมคะว่าแอนจี้ชิมไปแล้วเนี่ย
คือ ไม่จะถามพี่แองจี้ว่ามันคืออะไร
มันคือวุ้นค่ะ
วุ้นค่ะวุ้นไข่นกกระทาก็คือเราเอาเปลือก
เป็นไข่วุ้นครับ
เปลือก
เปลือกที่เราทำเป็นไข่ขนมครกแล้วทำเป็นไข่หวานแล้วเนี่ย
ไข่ อืม
ค่ะ
อืม
เอาเปลือกมาใช้เป็นประโยชน์ก็เอาทำอาวุธเนี่ยใส่
ค่ะ อืมหอม
เข้ามาก็จะได้ประโยชน์คือว่าทำอะไรได้หลาย
ค่ะเป็นขนม
อืม
อย่าง
ค่ะ
ค่ะ
นะครับ
ส่วนเอ่อนี่ เป็นแคนนะคะกระป๋อง
อันนี้คือ อันที่บอกว่าสามปีใช่ไหมคะอันนี้
ครับเป็นกระป๋องนี่เราส่งออกต่างประเทศอย่างเดียวไม่ไม่ขายในบ้านเรา
ไข่นกกระทาอนามัย
เป็นออร์แกนิกด้วยนะคะ
คือคือถ้าสมมติว่าผ่านการผ่านคุณภาพเนี่ยจะต้องเป็นไข่ไซส์ไหนคะพี่เอนก
นะฮะ ก็ประมาณฟองละสิบกรัม
อื
นะครับฟองละสิบกรัมแต่ว่าเวลาเราจะส่งออกเนี่ยที่ฟาร์มเราได้เป็นฟาร์มที่มาตรฐานได้จี
มค่ะ ค่ะ
เอ็ม พี ได้ ฮาซับ แล้วก็เวลาจะส่งออกเนี่ยทางสถาบันอาหารจะเป็นผู้ตรวจสอบ
อืม
ว่าผลิตภัณฑ์เราเนี่ยได้มาตรฐานไหมแต่สิ่งที่เราเราขายได้มากๆเลยเนี่ยก็คือ
ค่ะ อืมค่ะ ก็คือตัวนี้
ตัวนี้เลยครับ
นะคะ
ตัวนี้ก่อน
มีตัวเล็กด้วย
อันนี้อันนี้คือผลิตภัณฑ์ใหม่ที่กำลังจะออกในไม่กี่วันข้างหน้านี้
อ๋อโอเคเอาตัวนี้ก่อน
อันนี้เนี่ยปัจจุบันที่เราขายเนี่ยเดือนนี้ร่วมสิบประมาณสิบล้านฟอง
สิบล้านฟอง
อันนี้นะครับ
ค่ะ
เก็บได้
อันนี้คือน้ำมีเป็นน้ำอะไรอะคะ
เอ่อเป็นน้ำเกลือนะ
น้ำเกลือ
น้ำเกลือค่ะ
น้ำเกลือเป็นลาย
ก็คือสามารถแกะมารับประทานได้เลย
ใช่ถ้าเห็นถ้าสังเกตไข่ก็คือไข่เห็นไหมครับว่าไข่นกของเราเนี่ย
ค่ะ
เวลาต้มออกมาแล้วเนี่ยไข่แดงต้องอยู่ตรงกลางหมด
รู้ได้ไงคะว่ามันอยู่ตรงกลาง
ก็เห็นอยู่ริมๆไหมล่ะครับ
เราก็ต้อง
อืม
ใช่ไหมฮะ เวลาเราต้มไข่เป็ดไข่ไก่เนี่ยเราจะอยู่ชิดซ้ายชิด
เอ่ม
ค่ะ
ขวานี่นี่คือความพิเศษของเรา
อ๋ออันนี้ของเรานี่ไข่เราจะสวยด้วยเนาะเรารสชาติ
ครับ
ทั้งสอง
อร่อยด้วย ส่วนผลิตภัณฑ์ที่กำลังจะออกค่ะ ชื่อนี่โดนมาก
<laughs>
ไข่ปรองดองนะคะ
ผมผมผมอยากให้ข้อมูลครับจริงๆแล้วเนี่ยเฉพาะไข่นกเราเนี่ย
<laughs> ยังไงคะ อืม
เราเองเราก็ทำขายโดยไม่ต้องพึ่งพาไข่เป็ดอยู่แล้ว
อืม ค่ะ
ทีนี้บ้านผมเนี่ย เอ่อเลี้ยงเป็ดทุ่งกันเยอะ
ค่ะ
โดยมากโดยมากเนี่ยคนที่เลี้ยงเป็ดเนี่ยเป็ดทุ่งเนี่ย
อืม
เป็นชาวบ้านเป็นคนยากคนจน
ค่ะ
เขาจะมีปัญหาช่วงบางฤดูเนี่ยไข่ขายไม่ได้ มันแตกต่างจากไข่เป็ดเพราะไข่เป็ดเนี่ยคนเลี้ยงเนี่ยเป็นคนมีฐานะ
อืม ค่ะ ค่ะ
มีห้องเก็บมีห้องเย็นมีต่างๆเนี่ย
อืม
เขาแก้ปัญหาได้แต่ชาวบ้านเราเนี่ยแก้ปัญหาไม่ได้
อืม อืม ค่ะ
ผมก็เลยมีความคิดว่าเอ๊ะถ้าอย่างนั้นเนี่ย
นี่
ผมเอาไข่เป็ดเนี่ยกับไข่นกมารวมกันเสีย
นี้ ก็จะมีไข่นกกระทากับไข่เป็ด
นะครับ เป็นการช่วย
อืม
คนชุมชนพวกเราด้วย นะครับ เพราะตลาดเรามีอยู่แล้วทำร่วมกันเราเลยให้ใช้ชื่อคำว่าไข่ปลองดอง
แล้ว นี่กำลังอินเทรนด์เลยนะคะ
นะ เห็นไหมครับว่า ไข่เล็กกับไข่ใหญ่ยังอยู่กันได้
<laughs>
แล้วพวกเราล่ะทำไมจะอยู่ร่วมกันไม่ได้
อ๋อนี่ไงอยู่กันโดยที่ไข่ไม่แตกเลยนะ <laughs> เอามาอีกไข่หนึ่งอันนี้น่ารักมากเลยค่ะ
อันนี้อันนี้ขอบคุณอันนี้เนี่ยเราจะมองดูว่าเราใช้ชื่อคำว่าไข่ปฏิรูป
ไข่ปฏิรูปค่ะ
ไข่ปฏิรูปนะคะ
ความหมายความหมายก็คืออย่างนี้ครับว่า
สาเหตุสาเหตุ ค่ะ
ที่ผ่านมาเนี่ยเราขายเป็นซองใหญ่
ค่ะ
คนโตเท่านั้นที่จะซื้อไปทานเพราะมันตั้งสี่ห้าสิบบาทต่อแพ็ค
อืมค่ะ
เรามาดูอย่างนี้เนี่ยเด็กๆเนี่ยน่าจะได้มีโอกาสรับทานแล้ว
ก็ซื้อมาทาน
ประมาณสิบบาทเนี่ย นะครับสามารถบริโภคได้และมีคุณค่าทางอาหารผมมองว่าต่อไปเนี่ยโรงเรียนหรือวัยรุ่นอะไรต่างๆเนี่ยน่าจะทานแล้วมันเป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
ค่ะ อืม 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 ค่ะ
ดีกว่าไปทานของที่มันกรอบแกรบ
อย่างแบบเป็น snack อะไรอย่างนี้พักกลางวันปกติเราจะมีนมใช่
ใช่
นะฮะ
ไหมแล้วก็ไข่ปฏิรูปอีกหนึ่งซอง
ใช่ ไม่ทราบว่าการเลี้ยงนกเนี่ยยากไหมคะเพราะว่ามันมันเหมือนมันหลายขั้นตอนนะคะ
นี่ ค่ะ อืม
ผมเรียนอย่างนี้ครับ พูดตรงๆเลยนะฮะ เลี้ยงคนยากกว่า
ถูกต้องค่ะ
พี่เพียงที่หัวเราะสิคะ
คือจริงๆฮะเลี้ยงนกเนี่ย
เออ
มันมันไม่มีอะไรมากมาย
มันไม่งอแงใช่ไหมคะ
ปัญหาของผู้เลี้ยงเนี่ยใครก็เลี้ยงได้
ค่ะ
แต่สิ่งที่มีปัญหาสำหรับผู้ผู้ผลิตทั่วไปเนี่ยคือเรื่องการตลาด
อืม อืมอันนี้สำคัญ
ด้านการเกษตร
ในทุกๆ
ค่ะ
นะฮะ
อย่าง
ผมไม่ได้มองว่าเฉพาะแค่เลี้ยงนก อาชีพเกษตรเนี่ย
ค่ะ
นะ อาชีพเกษตรเนี่ยนะครับ ใครๆก็ทำได้
อืมค่ะ
แต่ทำให้สำเร็จทำยากนะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
นะครับถ้าทำง่ายป่านนี้รวยกันทั้งประเทศแล้ว
ค่ะ อ่ะสุดท้ายนี้อยากให้พี่อเนกเนี่ยฝากถึง เอ่อ ฟาร์มอเนกฟาร์มนะคะแล้วรวมไปถึงสิ่งที่พี่อเนกได้รับมาตั้งแต่เริ่มทำธุรกิจนี้
ใช่
สำหรับใครหลายๆคนที่ ดูพี่อเนกเป็นไอดอลแล้วคิดอยากจะมีธุรกิจเป็นของตัวเองบ้างแต่ไม่รู้ว่าจะเริ่มยังไงค่ะ
ผมเรียนอย่างนี้ฮะอาชีพทุกอาชีพเนี่ย นะครับ มันดีทั้งนั้นครับ
ค่ะ
แต่มันดีสำหรับบางคนนะบางกลุ่มไม่ได้ดีสำหรับทุกคน
อืม
เพราะฉะนั้นเราเองเนี่ย ดูครับถ้าถ้าใครจะทำอาชีพเนี่ยต้องดูก่อนว่าทำแล้วเนี่ยเราจะขายใคร
ค่ะ
ทำแล้วขายได้ที่ไหนนะครับขายให้ใครขายได้ราคาเท่าไหร่
สำคัญสุด
คุ้มค่ากับที่เราจะลงทุนลงแรงไหมและข้อสำคัญยั่งยืนหรือไม่
อืม
ในกลุ่มผมเนี่ย
ค่ะ
เเรารวมกันสิบกว่าจังหวัด นะครับไข่ปัจจุบันนี้เรามีประมาณสิบห้าล้านฟอง
อืม
เรา เป้าหมายเรายี่สิบล้านฟองใครสนใจที่อยากจะมาทำเนี่ยไปดูงาน
ค่ะ อืม
หรือเปิดเข้าไปดูใน YouTube ของอเนกฟาร์มหรือสู้แล้วรวยนกกระทาก็ได้ครับ
ค่ะ
อืมค่ะ
นะครับ
แล้วก็
ก็จะเห็นข้อมูลจะได้รู้ว่าจริงๆเนี่ยเงินทองบ้านเราเนี่ยมีเยอะมาก
อืม
คิดเป็นไหม
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ผมอยากให้มองงี้ครับว่า ผมอยากให้มองปัญหาเนี่ย เป็นทุน
เอ่อถ้าสมมุติมีปัญหาเข้ามาอย่าท้อ
นะฮะ
อย่า
ต้องมองมองปัญหาเลยเป็นทุนมันเป็นทุนทางปัญญาเลยนะ
อืม
นะครับพอมีปัญหาปุ๊บเนี่ยเรารู้แล้วครับว่ามันจะเป็นตัวชี้วัดเราแหละ
ค่ะ
นะครับ ผมจะพูดเสมอว่าพอทุกครั้งที่มีปัญหาเนี่ยปัญญามันเกิดแล้ว
ค่ะ
ถ้าไม่มีปัญหาเนี่ยมันเหมือนเราอ่อนแอแล้วนะ
อืม
ไม่ได้ทำอะไรเลย
อืม
เพราะฉะนั้น ผมเรียนงี้ครับว่า
ค่ะ
ไม่ใช่แต่เรื่องนกกระทา นะครับ อาชีพเกษตรหลายๆอย่างเนี่ยยังสามารถที่จะ สร้างชีวิตได้แต่ว่าเราต้องศึกษาอย่างแท้จริง
อืม
อย่าไปดูแค่ไปดูงานว่าเขาทำอะไรต้องไปดูว่าเขาทำอย่างไร
ค่ะ
อืม
ถึงได้อย่างนี้
ค่ะ
ใช่
นะครับ
อืมไม่ใช่ว่าแค่ดูว่าวันที่เขาประสบความสำเร็จแล้วเราก็ต้องศึกษาว่าเฮ้ยเขาผ่านอะไรมาบ้างแล้วถ้าเราผ่านตรงจุดนั้นเรามีปัญหาเนี่ยเราก็ต้องอย่าท้อ
อ่า
ใช่
นะอันนี้คือสิ่ง
ต้องขอขอบคุณมากเลยค่ะต้องขอขอบคุณคุณอเนกมากเลยนะคะที่ให้ความรู้ค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะขอบคุณมากๆเลย
วันนี้ขอบคุณมากเลย
ขอบคุณครับขอบคุณ
นะคะพี่
นะคะ
ครับ
อเนกนอกเหนือจากความรู้เกี่ยวกับไข่นกกระทาเกี่ยวกับการเลี้ยงแล้วก็ผลิตภัณฑ์ต่างๆมีแง่คิดดีๆของชีวิตด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมเชื่อหรือไม่ว่านี่นะคะแบบเด็กแค่จบป เจ็ด นะคะแต่วันนี้เนี่ยก้าวขึ้นมาสู่เป็นนักธุรกิจที่เรียกได้ว่าเป็นฟาร์มไข่นกกระทาที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียนนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวช่วงนี้พักสักครู่นะคะช่วงหน้าเนี่ยยังมีเรื่องราวของอาหารญี่ปุ่นใครชอบทานอาหารญี่ปุ่นไม่ควรพลาดค่ะ